เอ็มบัปเป้พร้อมย้ายทีมซัมเมอร์นี้หากได้ค่าเหนื่อย เกิน สองร้อยสี่สิบ ล้านยูโรต่อปี ล่าสุดมาก้าสื่อฝรั่งเศส ไม่ใช่สิสื่อของสเปนนะครับ รายงานว่าเอ็มบัปเป้ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เขาต้องได้ค่าเหนื่อยเป็นแพ็กเกจสูงถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านยูโร โดยทีมที่ตกเป็นข่าวสนใจในเจ้าตัวรายนี้นั่นก็คือเรอัลมาดริด เพราะว่ายังคงไม่ล้มเลิกในการดึงเอ็มบัปเป้มาเล่นที่สนามเรอัลมาดริดนะครับ ก็ยังคงสนใจในตัวแข้งรายนี้อยู่ แต่จะรอให้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ก่อนในช่วงซัมเมอร์หน้า จึงค่อยคว้าตัวมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว มีการวิเคราะห์นะครับว่านี่อาจเป็นเพียงการหลอกล่อให้ไม่มีทีมใดกล้าซื้อเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะต้องการให้เปแอสเชต้องเสียนักเตะไปแบบฟรีเอเย่นต์มากกว่า เนื่องจากตามเงื่อนไขสัญญาในปัจจุบันเอ็มบัปเป้สามารถเจรจากับทีมได้อย่างทีมอื่นได้อย่างอิสระตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ยืนยันกับมาก้าว่าศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสจะไม่มาที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะมีข้อสงสัยอยู่ว่าหากไม่เสริมนักเตะเข้ามาจะทำให้ขาดกองหน้าตัวหลักในทีมชุดใหญ่ไปเป็นการชั่วคราวหรือไม่ หรือจะมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาแทน แต่สำหรับเอ็มบัปเป้ยิงไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตูจาก สี่สิบสาม เกมในให้กับ เปแอสเช พร้อมพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จ และปัจจุบันอยู่ระหว่างพักผ่อนช่วงปรีซีซั่นนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับที่เอ็มบัปเป้อยากได้ค่าเหนื่อย สองร้อยสี่สิบ ล้านยูโรต่อปี ซึ่งมากกว่าเบนเซม่าแน่นอนที่ไปเอากับลีกซาอุนะครับ เพราะว่าเบนเซม่าได้อยู่ที่ สองร้อย ล้านยูโรต่อปี แต่เอ็มบัปเป้นั้นอยากได้มากกว่า สี่ร้อย สองร้อยยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากมหาศาลอันดับต้นๆของโลกนะครับสำหรับนักเตะรายนี้คิเลียน เอ็มบัปเป้ เพื่อนมีความคิดยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย